ฮัลโหล เขียนเรียงความเสร็จยัง
อ๋อเสร็จแล้ว
เฮ้ย ทำไมเขียนเสร็จแล้วอ่ะ
อ้าว
อร่อยไหม
มันก็ไม่ได้ยากปะวะ
ยาก ยังเขียนไม่ออกเลยเนี่ย
ใช่
ไม่เห็นจะยากเลย
จะกินเอมี่แหละ
ก็แค่เขียนตามชีทที่ได้มาแหละ เคยเขียนมาบ้างแล้วไม่ใช่หรอเรียงความอ่ะ
อืม
อร่อยไหม
เคยอ่ะเคยนะ แล้วมันก็ไม่ได้ยากที่วิธีการเขียนนะ
เอาละทุกคนฟังแม่หน่อยนะ ตอนนี้
มันยากตรงเนื้อหาอะ
เรา ย้ายมาอยู่บ้านใหม่แล้ว
เราไม่รู้อะไรเกี่ยวกับแม่เลยอ่ะ
แม่จะอธิบาย กฎของพวกเราให้ฟังอีกรอบนึง
แม่เป็นอะไรตายเราก็ไม่รู้ด้วยซ้ำ
รับปากก่อนว่าจะเชื่อฟังแม่
อ้าวเหรอ
ดีไหม ไม่กี่ข้อคะอย่างแรกเลย
แล้วแกไม่เคยสงสัยเลยเหรอ
ห้ามส่งเสียงดัง
ทำไมไม่ลองถามพ่อดูอะ
ทำได้หรือเปล่า ทำได้ค่ะดีทีนี้ก็ ห้ามออกไปข้างนอกรู้ใช่ไหม หนูรู้ค่ะได้จ้ะ
เรื่องมันนานแล้วอะ
ตรงระเบียงก็ไม่ได้รู้ใช่ไหม
ถ้ารู้ตอนนี้ก็คงไม่มีอะไรเปลี่ยนอยู่ดีป่าวะ
ดี สัญญากับแม่แล้วนะ
เออ แบบนี้ก็ไม่รู้จะช่วยยังไงแล้วอะ
ทำได้ไหม ที่มีรู้จอมซน
ถ้างั้นก็รีบๆทำไปเลยไป ส่งพรุ่งนี้แล้วนะ
อยู่คนเดียวนะจะไม่ต้องย้ำให้แน่ใจ
คาบแรกด้วย เขียนเขียนไปเลย แต่ว่าตั้งใจหน่อยก็ดีนะเว้ยเผื่อได้รางวัล กับคะแนนพิเศษด้วย
เสือเนี่ย
แต่ถ้าไม่ส่งอะนะ
หอมจังเลย
วิไลตามจิกแกแน่
เสือเหรอ
เผลอๆแม่งโดนกดเกรดอีก
กลิ่นเหมือนอะไร กลิ่นเหมือนใบไม้เลยค่ะ
อืม โอเค อืม
ลูกชอบกลิ่นของมัน
บาย
ใช่ไหมล่ะ เสือยังใหม่อยู่ยังเขียวอยู่เลย ทำให้เราหลับฝันดี ราตรีสวัสดิ์ค่ะฝันดีจ้ะ
ฮัลโหลป้าสร้อย นี่พาวเองนะ พาวมีเรื่องจะถามป้าสร้อยหน่อยอะค่ะ
หนูรับอะไรดีจ๊ะ หนูหนูรับอะไรดีจ๊ะ
ข้าวหมูแดงห่อหนึ่งค่ะ
สี่สิบบาทจ้า ขอบคุณมากนะจ๊ะ
เมื่อกล่าวถึงคำว่าแม่ ทุกคนคงมีภาพจำผู้หญิงที่งดงามในใจเป็นของตัวเอง แม่ กลายเป็นคำสั้นๆ ที่มีอิทธิพลกับใครหลายๆคน และหนึ่งในนั้นก็คือฉัน ตั้งแต่จำความได้ ฉันก็อยู่กับพ่อและป้ามาโดยตลอด ในตอนนั้น ฉันยังคงไม่ค่อยเข้าใจอะไรดีนัก วันหนึ่ง พ่อบอกกับฉันว่าแม่ของฉันตายไปแล้ว ความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องที่แม่ตาย คือการที่แม่ไปอยู่ในที่ไกลๆและจะไม่กลับมาอีก พ่อไม่เคยเล่าเรื่องแม่ให้ฟัง ป้าก็ไม่เคยพูดถึงแม่เลย และฉันเองก็ไม่เคยนึกสงสัยอะไร ฉันคิดว่าการที่พวกเขาไม่เคยเล่าอะไร อาจเป็นเพราะต้องแบกรับความเสียใจกับเรื่องที่แม่ตายไปในตลอดเวลาที่ผ่านมา ฉันคิดเสมอว่า ถ้าแม่ยังอยู่ ฉันคงได้สร้างความทรงจำดีๆ ร่วมกับแม่ แม่คงทำอาหารเก่ง และจะต้องรู้แน่ๆ ว่าฉันชอบกินอะไร ไม่ชอบกินอะไร รวมไปถึงงานบ้าน ไม่ว่าจะเป็น ล้างจาน ซักผ้า ตากผ้า ดูแลความสะอาด แม่ก็จะทำได้ดีอย่างไม่บกพร่อง ถ้าแม่ยังอยู่ ท่านก็คงจะส่งยิ้มที่อบอุ่น คอยปลอบประโลมและให้กำลังใจแก่ฉัน และทุกครั้งที่มีงานวันแม่ ไม่ว่าจะต้องทำการ์ดหรืองานประดิษฐ์อื่นๆ ฉันก็มักจะตั้งใจทำเสมอ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้มอบให้แก่ท่านจริงๆก็ตาม สำหรับฉัน ถึงแม้ในความทรงจำจะไม่มีแม่อยู่ในนั้นเลย แต่ฉันก็คิดว่าแม่มีอิทธิพลกับฉัน และไม่ว่าฉันจะทำอะไร ก็ยังคงคิดถึงแม่อยู่เสมอ มันเป็นการระลึกถึง ที่ทำให้รู้สึกดีจริงๆ ตอนเด็กๆ ฉันเคยมีคำถามอยู่ในใจว่า ถ้าชาติหน้ามีจริง แม่อยากจะกลับมาเกิดเป็นแม่ลูกกันอีกไหม หรือตอนนี้แม่อยู่ที่ไหน บนฟ้าหรือเปล่า แต่มันคงเป็นคำถามที่ฉันไม่ต้องการคำตอบอีกต่อไปแล้ว ฉันรู้แต่เพียงว่า แม่ไม่เคยหายไปจากใจฉันเลยสักวัน พราวรัก และคิดถึงแม่เสมอ ถึงแม้จากกันไกลไม่เห็นหน้า จะโทษฟ้าโทษใครใยเศร้าหมอง ชีวิตเราบิดพลิ้วตามครรลอง จิตไตร่ตรองคะนึงถึงมารดา โลกจารึกพระคุณแม่อันใหญ่หลวง หนึ่งในทรวงหญิงคนนี้ดีหนักหนา รอคอยวันจักตอบแทนคุณมารดา กาลเวลาล่วงเลยรักมิคลาย แม่ตายไปน่ะดีแล้ว มันเป็นหนทางที่ทำให้แม่ดูประเสริฐที่สุดแล้วแหละ